ว่าด้วยเรื่องความเชื่อของการปลูกไม้มงคลภายในบริเวณบ้านที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน การปลูกไม้ภายในบริเวณบ้านของคนสมัยก่อน นิยมถึงการนำมาใช้เป็นสรรพคุณทางยา โดยผลทางอ้อมจึงมีความเชื่อว่า ต้นไม้ที่ปลูกจะให้คุณกับคนที่ปลูก ช่วยส่งเสริมคนในบ้านให้พบเจอแต่ความสงบสุขร่มเย็น จะเห็นได้ว่าการปลูกไม้มงคลจึงเป็นเหมือนกุศโลบายของคนในสมัยก่อน ให้คนที่ปลูกเกิดความรู้สึกสบายกายสบายใจ แต่ด้วยความเชื่อของการปลูกไม้มงคลที่อยู่คู่กับทุกชนชาติ การปลูกไม้มงคลจึงจำเป็นต้องปลูกให้ถูกทิศทางในที่ที่เหมาะสม โดยการปลูกตามทิศทั้ง 8 และไม้มงคลที่นำมาหยิบยกเป็นตัวอย่างในวันนี้ เป็นไม้มงคลที่คนไทยในสมัยก่อนนิยมปลูก จึงถือได้ว่าเป็นไม้มงคลโบราณ ก่อนไปฟังฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เริ่มจากทิศเหนือ ทิศเหนือเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน ต้นไม้ที่ควรปลูกควรมีลักษณะเป็นพุ่ม ทรงเตี้ย และไม่ชอบแดด ยกตัวอย่างเช่น เศรษฐีขอดทรัพย์ มีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมโชคลาภ เงินไหลมาเทมา มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชวนชมจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้เป็นที่รักของคนรอบข้าง ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู เศรษฐีเรือนนอก ช่วยเสริมโชคลาภ ปกป้องคนในบ้านให้ปลอดภัยจากโรคร้าย ช่วยส่งเสริมความรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทิศที่ช่วยพัฒนาในเรื่องของสติปัญญา การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นิยมปลูกต้นวาสนา มีความเชื่อว่าจะช่วยนำความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความสมหวังสมปรารถนา ต้นมะลิ มีความเชื่อว่าช่วยปัดเป่าความทุกข์ ทำให้พบเจอแต่ความสุข ต้นมะตูม มีความเชื่อว่าช่วยเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้มีแต่ความสุขไร้เรื่องทุกข์ร้อน ทิศตะวันออก มีความเชื่อว่าหากปลูกต้นไม้ในทิศนี้จะช่วยให้คนในบ้านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หน้าที่การงานไปได้ดี ครอบครัว ความรัก ความสัมพันธ์ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นิยมปลูกต้นไผ่ โดยมีความเชื่อว่าต้นไผ่ที่นิยมปลูกมักเป็นต้นไผ่สีสุก ช่วยเสริมปัญญาให้มีความฉลาดหลักแหลม มีเงินไหลมาเทมา สุขกายสบายใจ ต้นปีบ มีความเชื่อว่าช่วยให้มีทรัพย์สินเพิ่มพูน มีชื่อเสียง ต้นทับทิม มีความเชื่อว่าจะช่วยปกป้องคนในบ้านให้ห่างไกลจากความโชคร้าย ช่วยให้มีความอุดมสมบูรณ์ ส่งเสริมเรื่องเงินทอง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศแห่งความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ นิยมปลูก ต้นโป๊ยเซียน มีความเชื่อว่าจะช่วยให้มีเงินไหลมาเทมา มีชีวิตที่สุขสบาย ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลแก่คนในบ้าน เสริมโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย ต้นยอ ช่วยปกป้องสิ่งชั่วร้าย ช่วยให้คนในบ้านเป็นที่นับหน้าถือตา มีชื่อเสียง ทิศใต้ ทิศใต้เป็นทิศที่ช่วยในเรื่องของหน้าที่การงาน อำนาจบารมี ชื่อเสียง นิยมปลูกต้นมะม่วง มีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมโชคลาภเงินทอง ปกป้องคนในบ้านจากสิ่งชั่วร้าย ปกป้องการถูกใส่ความและถูกรังแก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรัก คู่ครอง ชีวิตคู่ คนในบ้านมีความสงบสุข ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง นิยมปลูกต้นขนุน มีความเชื่อว่าจะช่วยให้คนในบ้านรักใคร่สามัคคี ไม่มีเรื่องร้าย ทิศตะวันตก เป็นทิศที่ช่วยในเรื่องของหน้าที่การงาน การมีความคิดสร้างสรรค์ การศึกษาหาความรู้ นิยมปลูกต้นมะขาม มีความเชื่อว่าจะช่วยปกป้องคนในบ้านให้ห่างไกลจากความโชคร้าย เสริมพลังอำนาจ มีคนนับหน้าถือตา ต้นพลูด่าง ช่วยเสริมบารมี ช่วยให้มีแต่คนรัก ต้นกัลปพฤกษ์ มีความเชื่อว่าจะมอบความเป็นสิริมงคล ทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับการปฏิสัมพันธ์ ติดต่อสื่อสาร การเริ่มต้นสิ่งใหม่ การช่วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำชู นิยมปลูก ต้นมะนาว มีความเชื่อว่าจะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ในบ้าน มีความสุข ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อน ต้นส้ม ช่วยเสริมเสน่ห์ให้มีแต่คนเอ็นดู มีโชคลาภไม่ขาดสาย ต้นมะพูด การเจรจาธุรกิจไปได้ด้วยดี การงานมั่นคง ต้นโมก ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ช่วยคุ้มครองคนในบ้านให้ปลอดภัย การปลูกต้นไม้มงคล ล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เมื่อยุคสมัยที่เปลี่ยนไป การปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม จึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แต่อย่าลืมว่า ไม้มงคลควรปลูกให้ถูกทิศถูกทาง จึงจะให้คุณแก่คนที่ปลูก โดยมีความเชื่อว่า ทิศที่มีความเหมาะสมในการปลูกต้นไม้ มักปลูกไว้ในทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศใต้ ไม้มงคลในปัจจุบันมีมากมายหลายชนิด ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล แต่คุณที่ได้จากการปลูกต้นไม้ มันคือความสุข ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ